เบลล่าสุดเอ็นดูน้องไซลาสลูกชายดิว อริสราหลังทำแบบนี้ เด็กสมัยนี้โตเร็วกันจริงๆ เช่นเดียวกับน้องไซลาส เอสลารี ลูกชายสุดที่รักของนักแสดงสาวดิว อริสรา และนักธุรกิจหนุ่มเซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้อายุ 1 ขวบแล้ว พัฒนาการสมวัยเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับมากมาย ซึ่งตอนนี้แม่ดิวได้พาลูกชายตัวน้อยบินไปเที่ยวพักผ่อน ใช้ชีวิตสุดชิลๆอยู่ที่เมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมัน พร้อมแชร์ภาพความน่ารักของเบบีไซลาสในชุดคล้ายบิ๊กเบิร์ดสีเหลืองออร่า พร้อมแคปชั่นว่า Trick or treat I am a big bird from Sesame Street หลายคนเห็นภาพต่างใจละลายว้าวุ่นไปตามๆกัน ไม่เว้นแม้แต่นางเอกเบลล่าราณียังตกหลุมรักหลานพร้อมเข้ามาคอมเมนต์ว่า เทให้หมดหน้าตักเลยครับ